สวัสดีค่ะ วันนี้สหพันธ์กาแล็กติก Galaxy The Federal of Light ช่วงนี้ก็ได้ส่งข้อความมา ทุกวันนะคะ เพื่อ เร่งการตื่นรู้ของมวลมนุษย์ใน มวลมนุษยชาติทุกคนนะคะ ให้รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ แล้วเราก็ กลับไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของเราเหมือนเดิม จากนี้ไปเราสามารถสื่อสารกับผู้อาศัยบนโลกใบนี้ได้อย่างเปิดเผย เราแอบช่วยคุณมานานแล้ว แต่ตอนนี้ถึงเวลาแจ้งให้คุณทราบว่าคำอธิษฐานของคุณ ได้รับคำตอบแล้ว มีการติดต่อครั้งแรก ตอนนี้เราได้รับอนุญาต ให้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในโลกแล้ว เราแปลเป็นทุกภาษาและออกอากาศทางสื่อต่างๆ โทรทัศน์ และอินเทอร์เน็ต เราจะใช้สื่อมวลชนเพื่อปลุกและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนเข้าใจตนเองและมนุษยชาติมากขึ้น มาถ่ายทอดความเป็นเอกภาพและความเท่าเทียมกันทั่วโลกจากหน้าจอขนาดใหญ่ของยานแม่ทั้งหมดของเรากันเถอะ สหพันธ์กาแล็กติกจะจัดการประชุมแบบเปิดบนเรือ ซึ่งผู้คนสามารถพบเราได้ด้วยตนเอง น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีคนป่วยจำนวนมากในโลกที่ไม่มีใครช่วยพวกเขา หรือพวกเขาแค่ไม่มีเงินรักษา ดังนั้นเราจะให้การรักษาฟรีแก่ผู้ป่วยทุกคนในโลกนี้ เย่เย่เย่ เรากำลังเตรียมพร้อมสำหรับมัน เรากำลังเตรียมการขั้นสุดท้ายสำหรับการตีพิมพ์และโลกของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ และมันจะเกิดขึ้นในวันนี้ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาลงมือ ทำเพื่อค้นหาต้นกำเนิดกาแล็กซี่ ที่แท้จริงของคุณ เพราะว่าพวกเรารักคุณมาก เรามีเตียง Med Bed ของสหพันธ์กาแล็กซี่ The Galactic Federal ขอเชิญคุณ ฟังต่อค่ะ พวกเราสมาพันธ์แสงแห่งกาแล็กติก Galactic Federal of Light เป็นภูมิปัญญาที่อยู่เบื้องหลังเตียงแพทย์ที่รักษามนุษย์บนโลกของคุณ อยู่แล้วในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่โชคดีนี้ จะมีเวลาที่เตียงแพทย์เหล่านี้พร้อมให้บริการแก่คนทั่วไป พวกคุณหลายคนผ่านขั้นตอนการขึ้นสู่สวรรค์มาระยะหนึ่งแล้ว ช่วงเวลาแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของแต่ละคนหรือช่วงเวลาแห่งความสุข ที่คุณอาจรับรู้ได้ว่ามันมารวมกันจนกลายเป็นผลรวมทั้งหมด ในแต่ละช่วงเวลาที่คุณเลือกแสงจะมีผลอย่างลึกซึ้งต่อร่างกายของคุณ การรับรู้ของมนุษย์และไกอา ด้วยการเปลี่ยนแปลงในมิติที่มากขึ้น เราเห็นว่ามนุษย์มีความเห็นอกเห็นใจและห่วงใยกันมากขึ้น นี้เป็นสิ่งที่ดีเลิศ คุณได้รับการกระตุ้นมากขึ้นจากพลังงานนี้จากพระอาทิตย์ กลางดวงใหญ่อันทรงพลัง Great Central Sun หลายท่านสงสัยเกี่ยวกับเตียงแพทย์และวิธี ที่พวกเขาสามารถช่วยมนุษยชาติให้สูงขึ้นในเวลานี้ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่หลายคนจะถาม หลายคนลังเลที่จะใช้ความสามารถในการรักษา ของพวกเขา เพราะพวกเขาได้รับการสอน และถูกกำหนดให้กลัวสิ่งที่อาจช่วยพวกเขาได้มากที่สุด เป็นการรีเซ็ต ปรับปรุง ขจัดความเจ็บป่วย และความบกพร่องทางพันธุกรรมภายในจีโนมมนุษย์ ที่กลายเป็นโรค คุณอาจคิดว่าเป็นการลบโปรแกรมหรือลบไวรัสออกจากคอมพิวเตอร์ของคุณ มนุษย์จะสว่างไสวด้วยแสงสว่างความรัก ความสงบ และความชัดเจน มนุษยชาติจะตื่นขึ้นสู่แสงสว่าง ระดับที่สูงขึ้นซึ่งมีอยู่แล้วภายในร่างกายของพวกเขา เตียงแพทย์ จะรีเซ็ต ดี เอ็น เอ ของบุคคลเท่านั้น นั่นคือทั้งหมดที่มีไป ความเจ็บป่วย แผลเป็น และความเจ็บป่วยที่มีอยู่ทั้งหมดจะถูกแทนที่ด้วยรูปแบบสุขภาพที่สูงขึ้น และสะโพกและข้อต่อที่เปลี่ยนทั้งหมดจะหายขาดและสมบูรณ์แบบ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเหล่านี้มีไว้ให้เรา เมืองส่วนใหญ่ในกาแล็กติกมีสิ่งเหล่านี้ และคุณจะพบได้ในเรือของสหพันธ์กาแล็กซี่หลายลำของเรา คุณสามารถใช้มันในขณะที่คุณนอนหลับ ไม่เพียงแต่เพื่อรักษาหรือรีเซ็ตเท่านั้น แต่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและปรับเทียบ ดี เอ็น เอ ของคุณใหม่ มีหลายวิธีที่เตียงแพทย์มีประโยชน์อย่างมากเพื่อใช้กับกระบวนการบำบัดร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณด้วยพลังงานควอนตัม เตียงแพทย์สามารถปรับความถี่ได้หลากหลายเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการรักษาที่ตรงเป้าหมาย ตัวอย่างเช่น การบาดเจ็บต้องการระยะเวลาการรักษาที่ยาวนาน และราบรื่นมากกว่าที่จะสั้นและรุนแรง เป็นไปได้ว่าค่ามิติที่ต่ำกว่า ไม่เคยมีประโยชน์กับคุณเลยตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตาม พวกมันถูกนำเข้าสู่ความถี่ทางพันธุกรรมของคุณ และตอนนี้เริ่มตระหนักว่า พวกมันจะต้องถูกกำจัดออกไป เราเข้าใจความโกรธและความขัดแย้งที่คุณรู้สึก เพื่อการรักษาให้เติมด้วยแสง คุณจะไม่ยุ่งอีกต่อไป นั่นไม่ใช่กรณีอีกต่อไป การทดลองที่ไม่จำกัดนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของความมืด ซึ่งเป็นผู้ควบคุมเป็นส่วนใหญ่ พวกเขากำลังถูกกำจัดเพราะไม่ต้องการปรับสภาพและรีเซ็ตในแสงสว่าง ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกกำจัดพวกเขา จะไม่กังวลของจะไม่กังวลเกี่ยวกับตัวคุณอีกต่อไป แสงสว่างมาแล้ว เตียงแพทย์เป็นผลงานศิลปะที่งดงาม และมีเทคโนโลยีขั้นสูง เนื่องจากเราถูกล้อมรอบด้วยการสั่นสะเทือนจากสวรรค์ เราจึงเลือกใช้ความรู้ของเราเพื่อส่งเสริมสุขภาพ พลานามัย ความสามัคคี และความสมบูรณ์ เพื่อให้ความพยายามในการดัดแปลงพันธุกรรมอันยิ่งใหญ่ นี้สำเร็จลุล่วง เพื่อให้บุคคลที่ตกเป็นทาสได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ และเผยศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในร่างกายของตนออกมา เมื่อถึงเวลาที่คุณจะเข้ามาและเพลิดเพลินไปกับกระบวนการ คืนความอ่อนเยาว์ของเตียงการแพทย์ มันจะรู้สึกคุ้นเคย เรามีห้องขนาดใหญ่บนเรือไฟของเรา ซึ่งเต็มไปด้วยเครื่องเทคโนโลยี ลาเวนเดอร์ที่กระพริบและสั่นเป็นพันๆ เทคโนโลยีที่ดูเหมือนมีชีวิต ด้านในมีน้ำหนักเบาและนุ่ม เหมือนเตียงที่สบายที่สุดที่คุณเคยนอน มีหลายความยาวคลื่นที่กำลังเล่นอยู่ คุณจะรู้สึกสบายใจอย่างสมบูรณ์ และถูกขังอยู่ในแสงดนตรีและความรัก หากคุณเป็นนักรบแห่งแสงที่ได้รับมอบหมาย ภารกิจเฉพาะที่มีความรับผิดชอบมากมาย คุณอาจได้รับมอบหมายให้ประจำหน่วยที่มีสีเฉพาะ และคุณจะติดต่อกับหน่วยรบของคุณ มันจำคุณได้ นี่คือเตียงทางการแพทย์ของคุณ เพราะมันเชื่อมโยงกับคุณอย่างกระตือรือร้น มันจึงรู้สายเลือดทางพันธุกรรม บาดแผล ความทรงจำ จุดประสงค์ของคุณ และท้ายที่สุด ก็สอดคล้องกับพิมพ์เขียวและความต้องการของคุณ เพื่อที่จะบรรลุภารกิจของคุณ คุณอาจมีชาติที่แล้วซึ่งรอยประทับอาจทิ้งร่องรอยไว้ Med Beds จะรักษาด้วยแสงทำให้ร่างกายของคุณสั่นสะเทือน และเสียงเพลงจะดังขึ้น และรวมเซลล์ของคุณเป็นหนึ่งเดียวให้มีความถี่มากขึ้น ความสามัคคีคือทางเลือกของคุณ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นทางเลือกของคุณ ดี เอ็น เอ ของคุณกำลังถูกปรับปรุงต่อหน้าต่อตาคุณ คุณเป็นผู้สร้างที่มีพลังเทพเจ้าในตัว เช่นเดียวกับเตียงพอดนี้ คุณสามารถนำทางแสงไปยังสถานที่ที่ต้องการมันมากที่สุด มันจะช่วยคุณโดยแสดงให้เห็นว่าคุณต้องเปลี่ยนการรับรู้ของคุณในส่วนใดเพื่อให้ส่วนนั้นของคุณเติบโตและรักษาได้ และในขณะที่คุณรักษาผ่านเครื่องเทคโนโลยี คุณจะได้เรียนรู้ว่ากระบวนการทำงานอย่างไร และคุณไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องเพื่อเคลื่อนย้ายและสั่งพลังงาน การวางในแคปซูลทางการแพทย์ เปรียบเสมือนการถูกห่อหุ้มด้วยผ้าห่มที่มีแสงหลายเฉด ซึ่งแต่ละเฉดจะสอดคล้องกับความถี่การสั่นสะเทือน ที่จำเป็นในการซ่อมแซมหน่วยความจำ เป็นซิมโฟนีแห่งดนตรีและแสงสว่าง มันสงบและคุ้นเคย เมื่อคุณปล่อยให้แสงเข้ามา ความรู้สึกเล็กน้อยของความสมบูรณ์นี้ทำให้มั่นใจได้ พลังจากใช้ Med Beds ร่างกายของคุณจะรู้สึกเบาขึ้น สว่างขึ้น และอาจโปร่งแสงขึ้นเล็กน้อย ผมอาจยาวขึ้น และอาจสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ดูสง่ากว่าและสมบูรณ์กว่า มันเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อ อัตราส่วนคาร์บอนต่อผลึกจะเปลี่ยนไปในแต่ละเซสชั่น เราสนับสนุนให้นักแสงที่อ่านข้อที่ได้อ่านและฟังข้อความนี้ เรียกร้องให้สหพันธ์กาแล็กติก ผ่านความตั้งใจและพื้นที่หัวใจของพวกเขา ขอให้เรา สหพันธ์กาแล็กติก The Federal of Light พาคุณขึ้นเรือของเรา ขณะที่คุณนอนหลับบนเตียงยา เมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณอาจจำได้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของคุณ คุณเล็กมาก ครั้งสุดท้ายที่เราพบกันสำหรับประสบการณ์นี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เพราะพวกเราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ จาก channel ของอาโฮอาโรราเรนะคะ ซึ่งท่านเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก ที่ แพร่นะคะ ข้อมูลข่าวสารจากสหพันธ์กาแล็กติกเนี่ยมาให้มวลมนุษย์นะคะ ได้รู้ทุกวันและก็ ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามาตื่นรู้นะคะ จะได้รับข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่แบบทันต่อเหตุการณ์ทุกๆวัน แล้วเราก็เริ่มที่จะมีความสุขนะคะ ที่จะได้ใช้เตียง Medbeds นี้ จุไรก็ได้ทดลองใช้แล้วนะคะ แปด ชั่วโมงก็รู้สึกว่าแบบ อ่า Amazing มาก ซึ่งแบบมันเป็นพลังงานที่เรารู้สึกได้นะคะ จาก ตัว เขาเรียกว่าอะไรจาก consciousness ของเรานะคะ จาก ดี เอ็น เอ จากจิตของเรานะคะ สื่อออกมา แล้วก็เราต้องการอะไรเราก็ขอออกไป นี่เป็นวิวัฒนาการที่ เป็นโลก สมัยใหม่นะคะ อย่างแท้จริงเราโดยไม่ต้องเจ็บตัวนะคะ จะเพิ่ม อายุเราก็ทำให้เราไม่มีอายุนะคะ เราจะแบบ สวยเหมือนคนอายุ สามสิบหก ปีทุกคน แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ สำหรับ คนที่มีปัญหาเรื่องโรคภัยต่างๆนะคะ ไม่ว่าคนจนคนรวยนะคะ คุณก็ จะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา Subscribe ให้จุไรนะคะ และช่วยกันแพร่กระจายความตื่นรู้ไปให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีความเข้าใจและตื่นรู้มากขึ้นทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ